จ้าสวัสดีนะคะ ทุกคนจ้ามาพบกันอีกแล้วจ้าในช่องหนิงหมูเถื่อนตุรกีสะใภ้ตุรกีนะคะทุกคนจ้าจ้าทุกคนจ้าวันนี้เราจะมาเปิดในหัวข้อเรื่องทำไมคุณถึงคิดว่าประเทศตุรกีคนตุรกีสามารถมีเมียได้4คนเพราะอะไรทำไมคุณถึงคิดเช่นนั้นมาจ้าทุกคนจ้าก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะทุกคนจ้าแล้วก็โปรดแสดงความคิดเห็นด้วยความที่มีมารยาท <laughs> อย่าด่ากูแห้งหลาย <laughs> นะคะทุกคนไปฟังกันเลยค่ะทุกคนจ๋า <laughs> จ้าทุกคนจ๋าข้อที่หนึ่งนะ ก็จะคิดว่าคนตุรกีเนี่ยเป็นแขกเป็นอาหรับ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าเขาเป็นอาหรับเป็นแขกอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้คุณคิดว่าเขาอะสามารถมีเมียได้4คนนะทุกคนจ๋าหรือเพราะทางด้านศาสนาหรือเปล่าที่ทำให้คุณคิดว่าเขาได้มีเมียได้4คนนะทุกคนจ๋าข้อนี้ไม่ว่าจะไปช่องไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีคำถามตลอดเลยนะว่าคนตุรกีสามารถมีเมียได้4คนหนิงก็ไม่เข้าใจว่าคือทำไมอะทุกคนทำไมต้องแบบ คิด มันไม่มีอะไรแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยทำไมถึงถามคำถามว่าคนตุรกีสามารถมีเมียได้4คนอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเข้าใจหนิงที่หนิงพูดป่ะมายังไงก็จะมาพูดอีกหนึ่งคลิปเนาะพูดอีกครั้งหนึ่ง นะทุกคนจ๋าว่า คนตุรกีเนี่ยไม่สามารถมีเมียได้4คนนะจ๊ะทุกคนจ๋าทางด้านศาสนานี่คือมีได้มันแต่มันคือแต่ก่อนมันไม่ใช่สมัยนี้เนาะทางด้านศาสนานะมันมีได้แต่ณปัจจุบันเนี้ยประเทศตุรกีสามารถมีผัวเดียวเมียเดียวได้เท่านั้นแต่ถ้าเกิดอยากได้เมียใหม่ก็คือคุณก็ต้องเลิกกับคนเก่าก่อนแล้วถึงจะสามารถมีเมียใหม่ได้นะทุกคนจ๋าหรือ ก็หรืออีกนะมีแต่อีกนะทุกคนหรือ ข่าวว่าไปแอบมีกิ๊กมีกักมีเมียกิ๊กเมียนงเมียน้อยอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปเหมือนเมืองไทยเราแหละใช่ป่ะมีเมียเก็บมีเมียนงเมียน้อยอะไรแบบเนี้ยมันก็คือตามนั้นเข้าใจป่ะทุกคนจ๋า นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ คนไทยเราหรือใครต่างๆนานานี่ก็คิดว่าทำไมคนอาหรับคนตุรกีถึงได้มีสามารถมีเมียได้4คนอะไรจริงๆมันไม่ใช่นะทุกคนจ๋า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศาสนาหรือทางด้านกฎหมายก็แล้วแต่ประเทศตุรกีไม่สามารถมีเมียได้หลายคนนะทุกคนคือผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นนะทุกคนจ๋า ตามนั้นนะคะทุกคนหายข้องใจนะเพราะว่าเห็นถามกันแบบทุกคลิปมากแล้วก็มีทุกคลิปทั้งที่หนิงก็พูดไปว่าแต่ว่าอย่างว่าเนาะฉายาหนิงก็คือ อีพราม <laughs> พูดวกไปวนมาเนาะไม่จบสักที <laughs> ต่อไป ผู้ชายตุรกี พอทุกคนได้ยินคำว่าผู้ชายตุรกี ทุกคนก็จะแบบว่า โอ๊ยบ่เอามันดอกอย่าไปเอามันเด้อผู้ชายบ้านนี่อ่ะ ผู้ชายตุรกีอย่าไปเอามันเด้อ มันมีเมียหลายมันปากหวาน มันเจ้าชู้ คือทุกคนพอได้ยินตุรกีปุ๊บทุกคนก็จะคิดว่าคนตุรกีเนี่ย มีเมียเยอะ แล้วก็เจ้าชู้บ้างแหละอะไรบ้างแหละ ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยจะคิดเยอะเนาะจะคิดเยอะว่า โอ๊ยจะไปเอามันเด้อลูกเอ้ยเป็นคนบ้านนี่ แม้แต่แม่หนิงเองก็เหมือนกันนะแม่เลี้ยงหนิงอะแกก็คิดเนาะว่าทำไมถึงไปเอาผัวคนบ้านนี้อะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้เหรอว่าผัวคนบ้านนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกเนาะตอนนั้นเรามาเอาเขาเราก็ไม่รู้หรอกเนาะแต่ที่เจอก็คือ เขาโอเคนะอะไรแบบเนี้ย <laughs> หล่อด้วยอะไรประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนั้นเนาะเอาใครพอใครเห็นว่าผู้ชายตุรกี ต่อไปค่ะทุกคนผู้ชายตุรกีเป็นประเทศที่ผู้ชายแบบเป็นประเทศที่ผู้ชายนี่ใหญ่เห็นผู้หญิงเป็นทาสอะไรแบบเนี้ยหนิงคิดว่ามันเป็นที่อคติมากกว่านะทุกคนหนิงคิดว่ามันเป็นที่อคติมากกว่าเนาะ ด้วยความที่ว่าอาจจะดูหนัง หรือว่าอาจจะดู วัฒนธรรมธรรมเนียมเขาสมัยแต่ก่อนอะไรแบบเนี้ยหรือทางอาหรับอะไรแบบเนี้ย ทุกวันนี้ก็มันก็ยังคงมีอยู่ใช่ป่ะถ้าแถบอาหรับอะไรประมาณเนี้ยแต่ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าประเทศตุรกีไม่ได้เป็นอาหรับเนาะไม่ได้เป็นอาหรับไม่ได้เป็นแขกเขาเป็นเติร์กเนาะทุกคนจ๋าเขาเป็นเติร์กเขาเป็นชนชาติพันธุ์เติร์กเนาะ หลายๆคนพอเห็นตุรกีก็จะคิดว่าเป็นอาหรับเป็นแขกอะไรแบบเนี้ยคือการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นมุสลิมอิสลามคือเขาการแต่งตัวคล้ายๆก็จะออกจะคล้ายๆกันใช่ป่ะทุกคนจ๋าแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่าคือสมัยนี้เติร์กอ่ะเขานับถือมุสลิมอิสลามก็จริงเว้ยทุกคนจ๋าแต่เขาไม่ได้เคร่งศาสนาเหมือนสมัยแต่ก่อนเหมือนคนอาหรับเหมือนอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีหลายแบบนะทุกคนประเทศตุรกีนี่มีหลายแบบนะมีทั้งอาหรับมีทั้งเติร์กอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะเพราะฉะนั้นคือทีเนี้ยคนมองโดยภาพรวมเขาก็จะว่าเป็นอาหรับเป็นแขกอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วประเทศตุรกีเป็นเติร์กนะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะในประเทศตุรกีนะทุกคนจ๋าคือเขาเป็นชาวเติร์กเนาะทุกคนเขาไม่ใช่อาหรับเขาไม่ใช่แขกนะทุกคนจ๋าเพียงแต่ว่ามันมีอาหรับ พวกคนแขกคนแบบนี้มันผสมผสานกันอยู่ไงทุกคนจ๋า คนก็เลยมองว่าคนตุรกีเนี่ย มีเมียหลายคน มีเมียหลายคนเจ้าชู้ปากหวานเป็นทาสอะไรแบบเนี้ยผู้ชายต้องเป็นใหญ่อะไรแบบเนี้ยผู้หญิงต้องกลายเป็นทาสเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยเนาะสำหรับประเทศตุรกีอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะทุกคนจ๋าหนิงอยากให้ทุกคนพิจารณากับประเทศตุรกีใหม่นะ เอาตรงๆอย่างเช่นหนิงเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะมาสรุปเรื่องของหนิงด้วยเนาะอย่างเช่นหนิงเนี่ยนะหนิงมาเป็นเมียคนที่3เนี่ยทุกคนแต่ว่าหนิงก็คือถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมก็คือเลิกกันไปแล้วก็คือจบไปแกก็ไม่ได้มากดขี่ข่มเหงอะไรหนิงนะเพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเรารับไม่ได้กับวัฒนธรรมเขาแค่นั้นเองอย่างหนิงเนี่ยบางครั้งบางทีหนิงก็รับไม่ได้ กับวัฒนธรรมเขาที่เขาอะ มันเป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้นะอะไรแบบนี้ทุกคนเข้าใจปะ ถ้าอยู่เมืองไทยเราทำยังไงเราก็ทำได้เข้าใจปะแต่ถ้ามาอยู่ตุรกีเนี่ยเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถที่จะทำเองได้เว้ยมันต้องถูกควบคุมอ่ะเข้าใจปะเพราะมันคือวัฒนธรรมของเขาประเทศไทยก็คือแบบไหนวัฒนธรรมแบบนี้ใช่ป่ะ แต่ประเทศตุรกีเขาก็มีวัฒนธรรมของเขามีขนบธรรมเนียมของเขาทุกที่ทุกพื้นที่มีขนบธรรมเนียมทุกคนเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเหมือนถูกกดขี่ข่มเหง มันเหมือนถูกกดขี่ข่มเหงทุกคนจ๋าจริงๆแล้วเขาไม่ได้กดขี่ข่มเหงแต่นั่นมันคือวิถีเขาวิถี ขนบธรรมเนียมเขาบ้านเขาทุกคนเข้าใจไหมมันไม่ได้เป็นการกดขี่ข่มเหงไว้ทุกคนจ๋าเข้าใจปะมันต่างกันนะคือเมืองไทยเราอาจจะเสรีไงจังใดก็ได้ไปเฮ็ดงานกับซอยกันเฮ็ดแม่นบ่ละจ้ะ ช่วยกันทำความสะอาดแต่ประเทศตุรกีคือเขามันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันมีข้อจำกัดทางด้านศาสนาทั้งครอบครัวอะไรแบบเนี้ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้วัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมันเนาะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปตำหนิติเตียนเขาค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปพูดเขาว่าอย่าไปเอามันประเทศตุรกีนะมันบ่ดี เนาะอย่าไปเอามันอย่าไปเอาประเทศนี้อย่าไปเอาคนประเทศนี้มันไม่ดีเอาจริงๆถ้ามันไม่ดีมันจะไม่มีสะใภ้ตุรกีเยอะแยะมากมายนะถ้ามันไม่ดีจริงจะไม่มีคนแบบอยากมาอยู่ประเทศตุรกีก็เยอะนะทุกคนเอาตรงๆเท่าที่หนิงทำคลิปมาเนี่ยนะ 100% เลยนะทุกคนเกือบ 100% นะ อยากได้ผัวตุรกีก็มีเยอะ เนาะจะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะได้ความดีของเขาหรือจะได้ความหล่อของเขาอันหนิงไม่ทราบนะทุกคนจ๋าคือ คนเรามันต้องมีดีใช่ไหมทุกคนคนเรามันต้องมีดีไม่งั้นเขาก็จะไม่อยากได้ทุกคนว่าไหม แต่ถ้าพูดถึงความรวยน่ะเอาแน่นอนตุรกีเขาไม่ได้รวยเวอร์อยู่แล้วล่ะ แต่เขาก็สามารถที่จะเลี้ยงดูภรรยาของเขาได้ทุกคนหนิงอยากให้ทุกคนคิดถึงข้อนี้นะ ประเทศตุรกี สามีเขาสามารถเลี้ยงดูภรรยาของเขาได้ หนิงคิดว่าบางบ้านเต็มที่ด้วยซ้ำ นะบางบ้านให้เต็มที่ด้วยซ้ำบางบ้านอาจจะไม่เต็มที่แต่บางบ้านอาจจะเต็มที่ บางบ้านนี่คือดูแลครอบครัวดีอย่างดีมากบางบ้านนี่อาจจะมีแหละไม่ดูแลไม่อะไรแบบนี้มันมีอยู่แล้วมันมีทุกที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนประเทศตุรกีเองก็เช่นกันเนาะมีดีแล้วก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนอย่าไปมองแค่ภายนอกหนิงอยากให้ทุกคนน่ะมองดูดีๆว่า มันก็มีทุกที่แหละไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ยุโรปฝรั่งอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีเนาะ บ่ว่าแต่ตุรกีเนาะมันก็มีทุกที่ที่เจอดีและไม่ดีใช่ป่ะหลายคนก็อาจจะมีอคติเกินไปหรือเปล่าหนิงก็ไม่ทราบไงแต่เอาจริงๆอ่ะคนตุรกีดีดีอีหลีพี่น้อง ดีบ่ซั่นหนิงอยู่บ่ได้ดอกจ้า บางครั้งอาจจะมีน้อยใจบ้างอะไรบ้าง เนาะสำหรับประเทศตุรกีนะคะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องโดยรวมแล้วนะวันนี้ที่หนิงจะมาพูดนะที่หนิงพูดตั้งแต่มาจนแต่ต้นจนจบนะ ในเรื่องว่า เมื่อหนิงเป็นเมียที่สามเป็นเมียคนที่สามเนี่ยตกเป็นเมียคนที่สามเนี่ย มันก็มีแหละทั้งความทุกข์และความสุขอยู่ในนั้นเนาะ ทุกคนมันมีแหละในนั้นแหละ แต่เราจะทำยังไงอะในเมื่อเราเลือกแล้วเราก็ต้องทนใช่ปะเขาไม่ได้ตบไม่ได้ตีเราก็คือจบแต่ว่ามันอาจจะเจ็บปวดที่ใจบ้างเป็นบางครั้งเป็นบางคราวแต่มันก็มีเรื่องสุขใจใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดว่าเขา support เราเราก็โอเคอะไรประมาณเนี้ยมันก็มีบ้างแหละน้อยอกน้อยใจใช่ปะแต่สิ่งที่หนิงมาพูดนะวันนี้หนิงก็คือแค่อยากให้มาเตือนสาวไทยเราที่คิดอยากจะแต่งงานกับคนตุรกีว่าให้ศึกษากันก่อนให้ดูเคสหนิงเป็นตัวอย่างอย่าเพิ่งรีบมาหรือว่า ให้ศึกษากันก่อนอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าประมาณนั้นเลยเนาะโดยล่ำโดยรวมแล้วเนาะทุกคนวันนี้หนิงก็เลยอยากจะมาขอความคิดเห็นเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆในแอปแดงเนี่ยในแอป YouTube แล้วเนี่ย แสดงความคิดเห็นมาหน่อยสิเพราะอะไรที่ทำให้ทุกคนคิดว่า ประเทศตุรกีมีเมียได้4คนเพราะอะไร นะทุกคนเพราะอะไรเนาะไหนลองมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยซิว่าเพราะอะไรมาออกความคิดเห็นกันหน่อยซิว่ามันจะตรงมันจะคิดเหมือนกันไหมหรืออะไรไหมอะไรแบบเนี้ย มาค่ะทุกคนวันนี้หนิงก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะทุกคนจ๋าดูจนจบเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วยนะว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำให้คุณคิดว่าประเทศตุรกีมีเมียได้4คนแล้วทำไมถึงคิดว่าอย่ามาเอามันประเทศตุรกีเนี่ยมันไม่ดีนะไปขอบคุณมากค่ะวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาเล่ารอฟังกันเลยค่ะทุกคนจ๋าวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า <laughs>